สวัสดีครับท่านผู้ชม สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ผมจะมาเล่นเกมโลบูเอ้ย Roblox นะครับ อย่าก่อนจะไปดูกันก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามมาด้วยนะครับ ก็มาอยู่กับบักกล้วยนะครับเนี่ย บักกล้วย บักเก เอ้ย มานะครับ เดี๋ยวผมก็จะ ใส่ชื่อ map ไว้ในชื่อคลิป แล้วก็จะทิ้งลิ้งแมพไว้ให้นะครับ มันก็เป็นแนวกดอะเออ กดกดกดไว้นั่นแหละ เราก็จะมาเล่น มาเล่นโชว์นั่นแหละ มาผมก็กดหน้าจอก่อนนะ ผมก็เพิ่งกดเข้ามาเล่นเมื่อกี้ ลองกดกดหน้าจอไปทีสองทีเอง ท่านผู้ชมก็ ช่วยกันเข้ามาดูนะครับ คนที่ผ่านมาก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามมาด้วยนะครับ เอ้า เอา มาสุ่มไม่ได้วะ ต้องห้าถ้วยรางวัลอะไรเนี่ย มันต้องสุ่มไหนเนี่ย อ๋อ นี่มันอัปเกรดได้ด้วย จะได้กดกดได้เยอะๆ กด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 ไปนะครับ อันนี้ อันนี้อะไรเนี่ย ห้าสิบ บ่อยแม่งไปก่อนนะ มาต่อ อัพได้ต่อแล้ว กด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 ไปเรื่อยๆ <coughs> คนไม่ค่อยจะเล่น ไม่ค่อยมีเห็นคนเล่นอย่างนั้นเนี่ย เราก็เออเล่นไปแล้วกัน ต่อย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 อย่างเดียว ต่อยทั้งวันนะครับ อย่าลองไปนี่ก่อน มันคืออะไร กดดิ อ๋อ มันให้ดึงดาบเหรอ ต้องกดหน้าจอมั้ง นี่ อ๋อ ต้องกดให้ชนะจะได้ดาบ บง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  มันก็ทำให้ได้คลิกเยอะกว่าเดิม ฟันนะครับ ไม่มีอะไรทำอีกก็ไม่รู้อะ อ๋อเนี่ยถ้วยผมมีสองถ้วยแล้ว ต่อไปต้องสองพันน่ะ ไป นั่งคลิกไป คลิกไปเรื่อยๆ ฟัน ฟัน อันนี้ อ๋อ ดาบ มันมีสัตว์เลี้ยงด้วยหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะ แต่แม่งต้อง เอ เอฟ เค เอาผมว่าเกมนี้ แต่มันไม่ค่อย ไม่ค่อยมีอะไรนะ น้อยมากเลย ดูไม่ค่อยจะมีอะไร อ่า ได้ดาบแล้ว ดึงดาบต่อ บงบงบง บง ได้แล้ว ได้ดาบใหม่นะครับ ดาบอะไรก็ไม่รู้ ดาบสีฟ้า ฟัน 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 ฟันไป ต่อไปต้องใช้ เจ็ดพันห้า ฟันยาวๆ ต้องสองพันอีกถึงจะได้กามเนี่ย ฮาโลวีน ฮาโลวีนมันจะได้อะไรเนี่ย อ๋อซื้อสัตว์เลี้ยงแล้ว โอ้ย ขึ้นแล้วมันต้องทำไงถึงจะได้เนี่ย ผมต้องไปฟันอะไรนูบใส่หัวกะโหลก ไม่ใช่ใส่หัวกะโหลกใส่หัวฟักทอง ฟันฟันฟันแม่งไปแล้วมันจะตายไหมเนี่ย อ๋อนี่เลือด แล้วมันได้ได้สัตว์เลี้ยงหรือได้อะไรมาด้วยก็ไม่รู้นะครับ ฟันไปครับบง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 ตาย เดี๋ยวไปสุ่มสัตว์เลี้ยงดีกว่าจะได้ตัวไหน สุ่ม ผมงั้นสุ่มตู้นี้ก่อนแล้วกันนะ สุดเฮ้ย กดผิดอีก มา จะได้อะไรหน้ามันเดือฮักเลยอะ โบ้ง อะไรเนี่ย โอ้โห ได้ได้ตัวเกลือนะครับ เกลือจำโอ้คอมมอนใช่ไหม ได้เกลือมาสองตัวแล้ว เกลือตัวที่สามมาทำไมนักหนาวะเนี่ย บักกล้วยไม่พอใจว่ะ เฮ้ย ตัวนี้แล โห ก็ได้อยู่แหละ <laughs> ได้อยู่ได้อยู่ เดี๋ยวต้องเปลี่ยนนะ เอาเอาตัวเกลือไป ใส่ตัวนี้ต่อ เออแม่งฟันแล้วเพิ่มเยอะกว่าเดิมอีก เออฟาร์มสบายนะ ฟาร์มสบายขึ้นเยอะ ฟันแม่งต่อ หายไปดิ คราวนี้ซอมบี้บงบงบง แตก บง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 แตกนี่ นี่อะไรเนี่ย ใช้สมอง ไม่มีสมองอยู่สี่สิบเองอะ ฟันหมาป่าทารุณกรรมสัตว์นะครับ อ๋อไอ้นูบนี่น่าจะได้เยอะกว่าเพราะมันตัวใหญ่ นูบหัวกะโหลกฟัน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  เรียบร้อย มามาดาบมันมีอะไรเนี่ย อ๋ออันนี้อ๋อมันครบแล้วจะแลกได้ ไล่ฟาร์มไป ฟาร์มไปเรื่อยๆไล่ฟาร์มซอมบี้ โดนบักกล้วยฆ่าไปครับโบง บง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 เอาไม่ตาย เออ เดี๋ยวต้องอย่าไปสุ่มอีกทีนึงนะ เดี๋ยวผมว่าผมเปลี่ยนตู้แล้ว ฟาร์มอีกตู้หนึ่งดีกว่า เอาตู้แปดร้อยอู้ตังค์แม่งไม่ถึงอ่ะ สุ่มตู้นี่ก่อน มันต้องมานั่งตีหลายตัวเลยนะ คอมมอนเกลือมาอีกแล้ว จะได้อะไรหรือไม่ นี่แหละเอออย่างน้อยก็ได้มาสองตัวแล้ว อีกตัวหนึ่ง อืมโอเค มันก็มาบ่อยเกิน ได้มาตัวหนึ่งปุ๊บได้มันได้มาได้ได้เยอะกว่าเดิมอีก มาสามตัว ฟัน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  ตายตายเออ เดี๋ยวเดี๋ยวผมฟาร์มไม่ได้สักแปดร้อยไปสุ่มทีหนึ่ง แล้วกลับไปไอ้โลกนั้นอะโลกปกติ โอเค ตายไหมครับ ฟัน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  ฟัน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  บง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  บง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 ตายไปดิบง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 นี่ จบจบซอมบี้ต่อ ผมว่าผม ไปโลกเดิมก่อนดีกว่า อย่าตัดไปเลยนะครับ มาต่อกันนะครับท่านผู้ชมคือเมื่อกี้ผมลืมกดอัดอัดไปนะครับเลยผมก็ ที่ผมลืมกดอัดไปผมก็ไปดึงไปดึงดาบอันนี้มานะ ดาบอันนี้กับอันนี้มาแล้วก็ รีอันเนี้ย rebirth ผมไปกด rebirth มา ประมาณรอบสามรอบนะ แล้วก็ ซื้อเนี่ยอันที่สี่แล้ว แล้วก็ไหนอีกวะ ดูก่อน นี่นี่อันนี้สีอะไรไม่รู้อ่ะ มันเอาเอาถ้วยไปซื้อได้เลยผมก็ซื้อถึงสีชมพู โอเคแล้วก็มาต่อนะครับ คราวนี้ก็คงจะให้ rebirth ได้สัก หกเจ็ดหกเจ็ดนะครับประมาณหกเจ็ดถึงจะน่าจะจบคลิป ขี้เกียจอัดยาวนะครับเพราะขี้เกียจแค่นั้นแหละ <laughs> เฮ้ยอันนี้มันต้องหนึ่งเท่าไหร่เนี่ยโอ้โหหนึ่ง เอ็ม เยอะจังวะ โอเคแล้วนั่งไปก่อน เดี๋ยวผมจะทำไม่ได้หกร้อยเนี่ย หกแสนหกแสนหรือหกหมื่นก็ไม่รู้นะ เนี่ยให้มันดึงได้น่าจะหกหมื่น มั้งนะ โอเคดึงได้แล้ว สู้ดาบต่อ ดึงดาบครับ มาดีมาดี บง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 นี่ ดาบเฟี้ยวจัด ดาบขาวเลยนะ มาอันนี้มันคูณเท่าไหร่เนี่ยแต่มันดูน้อยนะ rebirth ได้แล้ว rebirth ไป อันนี้ก็เดี๋ยวค่อยไปนะครับ นั่นเนี่ยคืออะไรเนี่ย อ๋อดูอันดับหรือฟันฟันหินนี่เฉย ไม่รู้ดิ เออช่างแม่งเถอะ ไปไปไป เดี๋ยวผมซื้อสีเพิ่มดีกว่า ผมมีอยู่แปดร้อยซื้อนี่สีนี้ อ๋อมันเป็นสีตอนวิ่งตอนเดินแล้วยังมีตามนะ เดี๋ยวไปฝั่งนู้นดีกว่า ไปฮาโลวีนนะ ไปตีตีมอนบงบงบงตายตาย แต่ขึ้นไวมากนะตอนเปลี่ยนด่านนะ แต่ฝั่งฮาโลวีนสัตว์เลี้ยงแม่งน่ะดีกว่า ผมลองไปสุ่มมาแล้ว ผมเอาถ้วยไปสุ่มแม่งโคตรกากอะ เอาถ้วยสุ่มได้ตัวกากมาก ต้อง ต้องสุ่มด่านฮาโลวีนนะถึงจะได้ตัว ผมว่าตัวมันดีกว่า บงบงตาย มามามา ฟันฟันฟัน ไม่รู้ว่าไอ้หัวไอ้สมองนี่มันทำไมมันต้อง ต้องใช้เยอะจุงเลยอะ คง คงไม่จะเอาไม่ได้กัน เราก็เลยมาเล่นคร่าวๆเฉยๆแหละ มาเล่นเฉยๆ อัดคลิปลงแค่นั้นแหละ ไม่มีอะไรครับ ผมเล่นไม่จบหรอก มาครับต่อ บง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  ไปจ้า เราไปสุ่มไข่ต่อดีกว่า เอาแบบแพงๆเลย อุ๊ย เจ็ดพันไม่ได้ งั้นเอาอันนี้ แปดร้อยเอา ต้องของดีแล้วแหละ คอมมอน โอ้โห นี่มันเกลือนะเนี่ย ลองสุ่มอันนี้อันหนึ่งดิ เอาเดอะฮักอันหนึ่ง โอ้โห เกลือไม่ต่างกันนะครับ แต่เนี่ยมันคูณเท่าไหร่เนี่ยที่ได้มา สามร้อยเลยนะ เยอะนะครับ เยอะเยอะ โอ้แป๊บเดียวหนึ่งล้านแล้วนี่หว่า ไวเหมือนกันนะ เอาเพราะได้สัตว์เลี้ยงด้วยนี่หว่า ผมได้สัตว์เลี้ยงด้วยไอ้ ไอ้ตัวคูณสามร้อยอะ ไม่ขึ้นอย่างไวอะ ต้องสุ่มละ เก็บก่อน ไล่ฟันไป จะได้ จะได้ไปสุ่มตัวแปดร้อย มันจะได้บวกเยอะๆ บงบง ไล่ฆ่าพวกหมาป่า โบง หมาป่ากับซอมบี้ ตายไปดิ บอกเลยรวยรวย บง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  ตาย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  แตกครับ หมาโดนต่อ บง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  ไป มันต้องพันหกใช่ไหมถึงจะสุ่มได้สองรอบ เดี๋ยวผมไปตีให้ได้พันหกนะ ให้ครบพันหกก่อนนะไปสุ่ม มันตายอย่างไวตอนไอ้ซอมบี้มั้งซอมบี้หรือหมาป่านี่แหละ ซอมบี้หรือหมาป่ามันตายไวมากเลยนะ ผมน่าจะ damage น่าจะแรงมาก ตอนนี้สี่ล้านแล้วอะ ไอ้ก้ามเนี่ยสี่ล้านแล้วอย่างไวอะ บงบงบง ตีก่อน ตัวนี้ได้เยอะ ต้องพันหกร้อย พันหกร้อยนะ ตายตายตาย มันไม่ตาย บง ตายตายตายไปตายไป ยิงยาวๆเลย ช่วยตีเพื่อน วงลาดมา <laughs> ลาเพื่อมา ตีตีตี ใกล้จะถึงแล้ว จะได้สุ่มแล้ว จะได้สุ่มสักที ไม่อยากตีแล้ว ขี้เกียจตีแล้วเนี่ย เรียบร้อยพันหกใบ บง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  มาไปสุ่มเลยนะครับ สุ่มไข่ผ้าพันแผล น่าจะได้ตัวอะไร ขอแร่ดีกว่า ขอแร่สักตัว เออ ได้แร่ด้วยนะ เออ ไม่ได้แร่เฉยเลย มาต่อต่อ คอมมอนได้อยู่นะ ถือว่าอันนี้ได้แร่มาด้วย ถือว่าได้อยู่นะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนกัน โอ้เปลี่ยน เปลี่ยนให้หมดเลย แต่แม่งดูไม่เหมือน ไม่ต่างกันนะ เปลี่ยนแค่สี แต่มันบวกแค่นิดหน่อยเองอะ แต่ก็ยังเยอะอยู่แหละ ไปกลับดีกว่า มีตั้งหกล้านแล้วนะครับ ตอนนี้อย่ารีเบิร์ด เอารีไม่ได้วะ ทำไมวะ หนึ่งเคนี่อะไรถ้วย อ๋อถ้วย แล้วต้องทำอะไรถึงได้จะได้ถ้วยวะ ต้องซื้อใช่ไหม ต้องซื้อ ซื้ออะไรดี อันนี้ก็ซื้อไม่ได้ เดี๋ยวไปทำอันนี้กัน ไม่รู้จะได้อะไรวะ ไปสู้ น่าจะชิว บงบงบง แตก <coughs> แล้วมันได้อะไรวะเนี่ย สู้ได้รัวๆเลยนะ ตาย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  บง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  มันจะได้ชิ้นส่วน ชิ้นส่วนสัตว์เลี้ยงนะครับ อ๋อ แต่บางตัวก็ได้ ไม่ต้องไงนั้นก็ได้นี่หว่า นี่มันเป็นวันอะหรือว่าอะไรเนี่ย กดรับได้เกือบหมดเลยนะ พอเล่นมาพักหนึ่งด้วยมั้งนะครับ อันนี้ อะไรไม่รู้อะ ตอนนี้ผมไม่รู้แล้วทำไงถึงมันจะเพิ่มเนี่ย อ๋อนี่ไงฮะ ได้แล้ว อ๋อ ไปตบไอ้นั่นมา เนี่ย คงต้องตบกับไอ้ตัวนี้แหละครับ ถึงจะได้ ฟันก็แม่งต่อ บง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  เออ มันขึ้นอยู่นะ เออ ขึ้นเยอะ นั่ง นั่งฟาร์มเลย จะได้ไว้รีเบิร์ดด้วย ตาย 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 มันไว้ฟาร์มถ้วยเลยหรือเปล่าเนี่ย มันได้ทีละพันเลยนะ มันได้ทีละตั้งพันหนึ่งนะครับ แตกไปดี เราน่าจะเอา เอาชิ้นส่วนมาแลกสัตว์เลี้ยงดิ ถือว่าคุ้ม <laughs> อย่าเอาได้สัก สักหมื่นหรือแสนนะ แสน แสนหนึ่งนะ เอาได้สักแสนหนึ่ง เอ้ย หมื่นดิ มันต้องหมื่น ไม่ใช่แสน เอาได้ครบแสนมัน เอ้ย ไม่ใช่แสนคุย เอ้ย หมื่น เออ นั่นแหละ ชอบพูดสลับนะ ผมชอบพูดสลับ มาต่ออีกสามครั้ง นี่หรือสองมาสอง สอง สองครั้ง ครั้งเดียว ครั้งเดียวแล้ว แลกดาบมัน บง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  มา แต่ดูชิ้นส่วนเผื่อแลกได้ ไม่ได้นะ rebirth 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 ประมาณเจ็ดครั้งนะครับ แต่ก็เยอะอยู่นะเจ็ดครั้ง เดี๋ยวก่อน มันอยู่ไหนวะสี สีจะต้องซื้อโอ้ แพงแพง งั้นก็คลิปนี้ก็ขอประมาณนี้นะครับ ก็ขอจบเป็นโอ้ย ไปซื้อของอีก คลิปนี้ขอจบเป็นเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามมันเยอะๆนะครับ และ แล้วก็เออคนที่ผ่านเข้ามาดูก็นั่นแหละช่วยกดติดตามแล้วดูกันเยอะๆนะ นะช่วยกดแชร์ แล้วก็ใครที่อยากเล่นแมปนี้ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ บ๊ายบายครับท่านผู้ชม ไปแล้ว